แต่ก่อนนี้เคยเร่ขายตามตลาดนัดนะคะพอเจอโควิดเข้ามาแรงๆ ก็เลยมาลองเปิดร้านอยู่ที่หน้าบ้าน พอตอนแรกเปิดอยู่ริมฟุตบาท พอมันขายดีได้รับการตอบรับดีก็เลยทำเป็นร้านทำเป็นอะไรหนูมีลูกค้าเก่าอยู่ตามตลาดนัดตอบรับดีอยู่ค่ะ ลูกค้าเยอะ เพราะเราของเราเป็นอาหารอีสาน เน้นคุณภาพรสชาติ ปริมาณยังราคาตลาดนัดเหมือนเดิมค่ะ ก็เลย ได้การตอบรับจากลูกค้าดีขึ้นเรื่อยๆ เมนูใหม่ ตำเตี๋ยว ขอเรียนเชิญทุกท่านที่วางโดยพร้อมเพรียงกัน ชายหาจานไม่เห็น จาน บอกเขาฉันกินแล้ว
มีเมนูอะไรมั่งครับ
ลาบก้อยส้มตำอาหารอีสานเนี่ยค่ะไส้ย่างปลาดุกย่างคอหมูย่างซุปหน่อไม้ พออาหารอีสานต้มแซ่บแกงอ่อม ประมาณนี้ค่ะ
กับที่นี่อาหารอร่อยค่ะ กับเมนูแนะนำทานเป็นประจำกับซอยจุนะคะ ซอยจุที่นี่สดสะอาดอร่อย น้ำจิ้มบอกได้เลยว่ารสเด็ดที่สุดเลยค่ะ และทานเป็นประจำกับอ่อมหมูนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะ ทุกยำ ทุกทอด แล้วก็ทุกเมนูอาหารที่นี่คัดสรรจากเมนู อาหารอีสาน100%แล้วก็แม่ครัว ไทยบ้านค่ะ อร่อยทุกเมนูที่สำคัญใกล้ๆบ้านเรานะคะ กับที่นี่ตำตลาดแตกอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ใกล้ๆบ้าน บรรยากาศดีค่ะ กับซอยจุบอกได้เลยแซ่บหลาย ก่อนจะเข้ามาต้องโทรสั่งก่อนนะคะ จะได้โต๊ะวีแบบนี้เลยค่ะ
พิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หน้าไปรษณีย์ตลาดกบินเลยจ้ะ ตรงข้ามกับไปรษณีย์ในตลาดกบิน เวลาเปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ หยุดทุกวันจันทร์จ้ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
0843457369 ค่ะ